สวัสดีค่ะทุกคน พรุ่งนี้โรงเรียนเราก็จะมีกิจกรรมวันคริสต์มาสนะคะ เพราะฉะนั้นเราก็จะมาเตรียมชุดแล้วก็หน้ากากของขวัญนะคะ เพื่อที่จะให้นักเรียนใส่ในวันพรุ่งนี้ค่ะ ตอนนี้ครูฝนก็กำลังทำหน้ากากของขวัญอยู่นะคะ ซึ่งอุปกรณ์เราก็มีครบกระดาษห่อของขวัญแปะแล้วแปะอีกคือไม่ถูกใจสักที ในส่วนของชุดต้นคริสต์มาสนะคะ ก็จะให้นักเรียนเป็นคนออกแบบเองเลยค่ะ ก็คือตามไอเดียของนักเรียน ชุดก็จะออกมาหน้าตาเป็นแบบนี้ค่ะ แชมแชมและแล้วกิจกรรมวันคริสต์มาสก็มาถึงนะคะ คณะครูและนักเรียนก็จะนำของขวัญมาจับฉลากร่วมกันค่ะ อันดับแรกแจกแมสกันก่อนนะคะ หลังจากนั้นเรามาทำกิจกรรมนันทนาการค่ะ การแต่งกายวันนี้นักเรียนจะต้องแต่งในธีมวันคริสต์มาสนะคะ แห่ต้นคริสต์มาสยืนอยู่ตรงนี้นี่เอง อันนี้ก็คือหน้ากากของขวัญนะคะ ต่อด้วยการแสดงเต้นเพลงเกี่ยวกับวันคริสต์มาส เอ๊ะนักเรียนจะไปไหนนะเนี่ย การแต่งกายวันนี้นะคะ นักเรียนจะต้องแต่งธีมวันคริสต์มาสคือมีสีแดง สีเขียว สีขาว สีทองนะคะ ซึ่งแต่ละคนแต่งตัวจัดเต็มแต่ละคนไม่ยอมแพ้กันเลยค่ะ น่ารักทุกคนเลย ซึ่งในวันนี้นะคะจะมีการประกวดการแต่งกายด้วยว่านักเรียนคนไหนจะแต่งกายได้น่ารักแล้วก็ถูกใจคณะกรรมการมากที่สุด
ให้ นักเรียนเนี่ยทำตัวที่เป็นคนดี
หลังจากที่นักเรียนทำกิจกรรมเสร็จแล้วเรียบร้อยนะคะ นักเรียนก็จะมาทานข้าวที่โรงอาหารวันนี้ก็จะมีข้าวมันไก่สำหรับนักเรียนนอกจากนั้น ยังมีเฟรนช์ฟรายไก่ทอดนักเก็ต แล้วก็น้ำส้มเกล็ดหิมะที่ผู้ปกครองนำมามอบให้แก่นักเรียนวันนี้นะคะ ต้องขอขอบคุณผู้ปกครองทุกท่านและท่านผู้ชมที่เข้ามารับชมวิดีโอนี้ค่ะ Thank you so much.